ก็ถ้ามือกันหลายทั้ง
ทีนี้เราจะใช้กาแฟ 20 กรัม
6 ท่านเลยนะครับผมเริ่มจาก head judge ของเรานะครับ
เท่ากับว่าเราใช้น้ำเท่าไหร่
อาจารย์กายบริโอนะครับ ท่านที่สองนะครับคุณแทนพงศ์นะครับเจ้าของอาราบิก้าโกและนิโกวันจ่านะครับท่านที่สามนะครับผมพี่โจมิวาน่านะครับและท่านที่สี่นะครับพี่เมย์ออบิทของเรานะครับรวมถึง Technical Judge
สามร้อย ใช้น้ำสามร้อย ถูกไหมพอน้ำสามร้อยเราหารห้าส่วน ก็เท่ากับหกสิบกรัมต่อหนึ่งครั้ง หนึ่ง หกสิบกรัมคือหนึ่ง ส่วนแต่เราจะเทหนึ่งส่วน
อีกสองท่านนะครับพี่กรณ์ออบิทแล้วก็พี่มาริยาออบิทนะครับอ่ะตอนนี้ stage ของเราพร้อมแล้วผู้เข้าแข่งขันพร้อมแล้วพร้อมแล้วใช่ไหมฮะ
ครั้งที่หนึ่ง สองส่วนครั้งที่สองหนึ่งส่วนครั้งที่สาม แล้วก็หนึ่งส่วนครั้งสุดท้าย
โอเคครับผมเป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าแข่งขันหมายเลขสิบของเราด้วยนะครับผมคุณรัตนกรมณี
เท่ากับว่าเราเทหนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง get ยัง สูตรนี้
งวดนี้ได้ละ
รัตน์จาก Love Earth Coffee Roaster
จ้ะ
อันนี้เป็นมาตรฐานเลยฮะ
นะครับผมขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับเขาด้วยนะครับ
ก็เอาเป็นว่าเรายึดว่าเป็นเกณฑ์ ถ้ามันไม่อร่อย เราจะได้ใช้นี่เป็นเกณฑ์ ว่าเราไม่ทำแบบนี้แหละห้าครั้งมันนานไป แล้วก็รู้สึกว่าเวลาสองนาทีกว่าๆพอดีแล้วอ่ะเดี๋ยวพี่จะบอกว่าแล้วแต่ละครั้งเราแยกยังไง อันนี้ โอเคโอ้มีแอบจะ
ให้เป็นเจ้าหนูจำไม่
ได้ได้ได้ใส่ไปเลยสี่กรัม
ครับ สวัสดีครับทุกท่าน ผมเอิร์ธจาก Love Earth Coffee Roastery นะครับ
คือ
วันนี้ผมจะมาทำกาแฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ดูดูเดี๋ยวดูวิธีการเทประกอบจะเข้าใจขึ้นนะครับ
3 เมนูให้ทุกท่านได้ชิมกันนะครับ
เดี๋ยวอธิบายอีกที
ทำตัวให้สบาย จิบน้ำและสนุกไปกับการดื่มกาแฟวันนี้ครับ
มีคนถามว่าแล้วบดยังไงอ่ะ
แต่ก่อนอื่นผมขออนุญาตแนะนำเมล็ดกาแฟ
เวลาบด พี่ก็ใช้วิธี
ที่จะใช้ในวันนี้ให้ทุกท่านได้รู้จักก่อนนะครับ
ดมกลิ่นครับ
เป็นเมล็ดกาแฟ
ถ้าบดเบอร์ห้าแล้วกลิ่นแบบหนึ่งบดเบอร์สี่กลิ่นอีกแบบหนึ่งให้ชอบ
ตัวแรกจะเป็น ห้วยโทน
ชอบกลิ่นเบอร์ห้ามากกว่า พี่ก็จะบดเบอร์ห้า
ส่วนตัวที่สองจะเป็นสวนยาหลวง
อ่า ครบแล้ว คราวนี้ สิ่งต่อมานะครับ เราเราได้กาแฟแล้ว ครบแล้ว
และตัวสุดท้ายตัวนี้น่าสนใจมากเขาเป็นไฟโรบัสต้าจากบ้านเราไทย
ยี่สิบกรัม เอาเลยครับ อ่าน้ำร้อน น้ำร้อนกี่องศาเมื่อวานเราบอกเก้าสิบสามองศา
เก้าสิบสามองศา
เคยลองเก้าสิบสี่
เบอร์เราดูตรง
ลด
รายละเอียด detail ของเมล็ดกาแฟนี้ครับสามารถอ่านได้ใน leaflet
เบอร์อยู่ตรงนี้ครับ ครับแต่ผมว่าพอบดเสร็จผมไปดูผงเลยแล้วดมดูว่าหอมไหม
ด้านหน้าของทุกท่านเลยนะครับ ก็เมล็ดกาแฟสามตัวนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
เพราะบางทีเบอร์เนี้ยกับเครื่องอื่นมัน
ผมเลยเลือกที่จะทำ blend ให้ของ
คนละคนละอันกันใช้กันไม่ได้
สองแบบเพื่อมา support กับสิ่งที่ผมพยายามจะนำเสนอให้กับทุกท่านได้ชิมในวันนี้นะครับสักครู่
อ่า ต่อมาเนี่ยสิ่งที่น้องใช้อันไหนเนี่ย dripper dripper ครับ dripper ก็มีเหล็กมีอะไรถามว่าทำไมก็อีกเจ้าหนึ่งทำ dripper แบบเซรามิก อีกเจ้าหนึ่งก็ต้องทำเหล็ก อีกเจ้าหนึ่งทำลายตรง อีกเจ้าหนึ่งก็ต้องทำลายวนไงคือมันจะได้มี
ความแตกต่าง
เออจะขายได้
มันจะได้ขายมันจะได้ขาย
อันนี้มันมีเขาเรียกว่า server server ที่เสิร์ฟอะเซิร์ฟเวอร์ทำให้เป็นกระจกอะ
จะได้เห็น
เออก็แค่นั้นเองอะไม่มีอะไรครับจะมีต้องมีแตงงอยอะ
มันเทง่าย
เทเทง่ายเทง่าย
เออ ก็แค่นั้นอีกเหมือนกัน
เออแค่นั้นเอง
อืม
เทไม่หก
เออ
เทไม่หก
เทไม่หก
อ่า
เทไม่หกเออ
นี่แล้วน้องก็ก็ใส่ก็เรียกว่า กระดาษ
กระดาษไม่ต้องพับใช่ไหมคะ
เมนูแรกนะครับที่ผมจะทำในวันนี้
กระดาษบางบางอันต้องพับไหม
จะเป็น คาปูชิโน่ครับ ผมเลือกใช้ไฟโรบัสต้า
ได้ครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงพี่รัดแป๊บนึงนะ
ก็ล้างอ่า
10 กรัมครับผม
เออ ถ้าไม่พับ มันวางไม่เรียบเว้ย
เออ
อืม
พอพับแล้วมันวางเรียบ
โอเค
อืม
คือไงก็ต้องพับสันมาสักหน่อย
ใช่ แต่อีกอย่างหนึ่งอ่ะ
และสวนยาหลวงอีก
ถ้าเราไม่พับอ่ะเราจะเห็น
10 กรัม
อ่า
ว่าเป็นลอนลอนๆ
อ่าอ่า
ใช่
ถ้าไม่พับมันน้ำมันจะวิ่งพรวด
เป็นกาแฟ 20
ใช่ๆ
แต่พอเราพับปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็น
อ๋อ
เข้าใจแล้ว
หน้าตัด
อืม
ใช่
และ
ครับ
พอเราอ้าออกมาเนี่ย
45 กรัมมอลต์ครับ
มันก็เป็นแรงต้านเท่ากัน มันไม่ไหลง่าย
เมื่อกี้มันมีช่องอากาศเยอะ
ๆมันจะชิดกับมันจะชิดกับกรวยเลย
ใช่ อ่า
อืม เข้าใจแล้ว
โอเค
ถ้าไม่พับมันมีช่องอากาศเยอะ
ช่างถามนะ
เออ งั้นก็วิ่งในช่องว่าง
ไม่ธรรมดา
อืมอืม
โอเค ล้างครับ อ่าล้าง
เออต้องถามหมดแหละรินทุกวัน
อ่านางสาวนางสาวล้างครับ ล้างเบาๆนะครับ เวลาล้างต้องระวังนะครับ เดี๋ยวน้ำหมด
อืม
ต้องรอต้มใหม่อีก
อืม
ละน้ำนี่ก็ต้องไม่เกี่ยวกับน้ำที่จะชงใช่ไหมคะ
พอครับ
น้ำล้างอ่ะต้องแยก
สามร้อยกรัมพอพอ
อุณหภูมิมันต้องเท่ากันไหมคะอุณหภูมิน้ำที่ล้าง
อุณหภูมิ
อันเนี้ย
เอ่อได้หมด ได้หมดจริงๆ
ก็คือไม่ได้ซีเรียส
มันต้มมาหม้อเดียวกันนี่แหละ ไม่ต้องเสียเวลาต้มหลายหม้อ เสร็จแล้วล้าง นี่คราวนี้ น้ำที่ล้างอย่าลืมทิ้งนะครับ ถ้าไม่ทิ้งก็จะได้กลิ่นเปเปอรี่เมื่อกี้เพราะมันล้างกระดาษมาแล้ว
อ่าอืม
ทำ blend นี้ขึ้นมา
อืม ทีนี้เนาะ
เพื่อ balance รสชาติของ
อ่า ตอนนี้ดูครูฟาทำนะครับเธอชั่งนะครับ
กาแฟและนม ให้เข้ากันได้มากที่สุดครับ และเสริมรสชาติด้วยความ fruity
จดได้นะครับ เทคนิคเราอะ เราใช้กาแฟ 20 กรัมน้ำ300 เราแบ่งเป็น 5 ส่วน ส่วนละ 60 อ่า ครั้งแรกเราเทหลักสูตร 2 1 2 1 2 2 1 2 1 1 ใช่ไหมครั้งแรกเราก็เท 60 อันนี้เราแทก่อนเราชั่งก่อนว่ากาแฟเรา 20 กรัมจริงไหม
อืม
พอ 20 กรัมจริงปุ๊บอ้าวเราเริ่มกระบวนการได้
เอเออัน
นี่เรียนนอกสถานที่นะเนี่ยต้องขอบคุณไทยเบฟ
แล้วไม่ได้ เขียนหน้าทีเธอ
พอ
แต่รู้ว่า
พอจะเริ่มเทน้ำก็ต้องกดแทอีกทีหนึ่ง
ครับผมก็เป็นอันเลศูนย์
ให้เหลือศูนย์ อ่า
พร้อมกับอ๋อพร้อมกับตั้งเวลา
อ่า
ถ้าจะซื้อนาฬิกาก็เอ้ยจะซื้อตาช่างก็ซื้อตาช่างแบบตั้งเวลาได้ด้วยนะ
อืม
โอเค กดเลยครับแป๊บอ่า
หกสิบก่อน
เทกี่กรัม
หกสิบ หกสิบ
หกสิบแต่เราจะใช้เวลาสามสิบวิ
อืม
ครั้งแรกอะ่ะ ถ้าเทเสร็จก่อน รอให้ครบสามสิบวิ ค่อยเทครั้งที่สอง
อืม
เอนี่ตอนนี้สิบสิบห้าวิ เรามีเวลารออีก
อืม
สิบห้าวิ
อืม
วินาทีที่สามสิบเอ็ดเราจะเทอีก รอบที่สอง
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
รอบที่สองเทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบ
บวกกับของเดิม
ร้อยแปดสิบ
ก็เป็นร้อยแปดสิบก็ดูตารางเลย
ร้อยแปดสิบ
ไม่ต้องไม่ต้องแทใหม่
อืม อืม
งั้นต้องเป็นตัวเลขนอกจากจะโจทย์เป็นก็ต้องนับเป็น
อืมเข้าใจ
นี่คนบวกเลขไม่ได้ได้ตายห่าเลยนะ
โอเค
อันนี้ต้องบอกเวลาเพิ่มไหมฮะตาม
ใครรักกาแฟจะบวกเลขเป็นเก่งทุกคน อ่า นี่นะร้อยหกสิบไปแล้วร้อยเจ็ดสิบไปแล้วร้อยแปดสิบเป๊ะ เวลา
เวลาต้องเพิ่มจากหนึ่งเป็นสองเท่าไหมฮะ
เป๊ะ ก็ไม่ไม่ฮะ
เอาแค่
เวลา
สามสิบ
หกสิบเอาแค่
เท่ากัน อ่
สามสิบ
หกสิบ
า
สามสิบวิ
ก็สามสิบวิ
อืม
ตอนนี้ห้าสิบห้าวิห้าสิบเจ็ดวิห้าสิบแปดวิห้าสิบเก้าวิ พอครบนาทีที่หนึ่งก็เริ่มครั้งที่
สาม
เทเท่าไหร่
หกสิบ
บวกกับเดิมเป็น
สองร้อยสี่สิบ
เห็นไหมเริ่มเก่งเลขแล้วทุกคน
แม่ เราจะเป็นคนคิดเองในใจเก่ง
ครับ อ่า ครับ เป็นสองร้อยสี่สิบใช่ไหมครับ รอบสุดท้าย เธอจะเทเท่าไหร่
หก หกสิบ
แต่คราวนี้เธอไม่หมุนละ
ฮะ
เพราะเพราะเธอหมุนมาแรงๆตลอดสามรอบแล้ว
อืม
แต่ถ้าพวกเราช้าๆรอบสุดท้ายอาจจะหมุนเองก็ได้
อืม
แต่ถ้าอร่อยไม่อร่อยก็ลองเล่นกันดู อันนี้คือเอาเป็นเบสมาตรฐานไปก่อน
อืม อืม
ที่เหลือไปปรับแก้เอาครับ อ่ารอบสุดท้ายน้องปลาก็จะแค่หยดเฉยๆ หยดเฉยๆ
อืม
เห็นไหม
ไม่หมุนเลย
หยดนิ่งๆไม่หมุนเลย
อืม
เพราะเพราะเคยหมุนปรากฏว่าขม
อืม
เหตุผลเพราะว่าเธออะเทแรงมาตอนแรกแล้ว
เข้าใจแล้ว
แต่คนที่เทเบาๆมาแต่ตอนแรกอะมาหมุนรอบที่สามก็ไม่ขม
อืม
แต่เธอชอบเทตอนแรกให้แรงตอนที่สองให้เบาๆ
อืม อืม
อ่า ประมาณนั้นเองครับ
ครับ คราวนี้ก็
ที่สำคัญก็คือ เวลาทั้งหมดจบลงแค่สองนาทีลูกค้าไม่รอนานนะครับ
สองนาทีอืมอืม
ขายครับ ลูกค้ารอนานไม่ได้นะ ถูกไหมสี่นาทีกูไม่รอหรอกกลับบ้าน